สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันอาทิตย์นะคะ ที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่หรอคะ4แล้วนะ เราเดินทางมาถึงวันที่4ทำไมวันเดือนตุลา เร็วจังเลยนะเพิ่งจะผ่านต้นเดือนไปแป๊บๆวันที่4นะคะท่านผู้ชมนะไวเร็วไวเหมือนเราปอกกล้วย <laughs> ปอกกล้วยเข้าปาก <laughs> ไปเร็วมาเร็วนะคะวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับคนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะฝากไว้ด้วยนะเพื่อนๆใครยังไม่ได้กดติดตามหรือว่าใครที่รับชมแล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้น้องเอ๋ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะเวลาทางช่องมีข้อมูลดีๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันนะคะเจอหน้าค่าตากันอีกแล้วนะกับแนวทางดีๆทุกวันนะคะมีให้ท่านผู้ชมรับชมในทุกๆวันใครชื่นชอบตามได้ใครไม่ชื่นชอบผ่านได้นะคะหรือว่าชื่นชอบคุณบูมเม็ดเดียวนะคะช่วงนี้คุณบูมก็มานะคะ คุณบูมนะคะเสียงหล่อๆนะคะเสียงเหมือนดีเจนะคะเสียงเหมือนแบบนักพากย์นะคะก็ไปรับชมได้ที่ช่องอะไรคะ BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะคุณบูมก็อยู่ทางช่องนั้นนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมอีกช่องทางหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นลาวนะลาวจะมาแล้วนะคะไปรับชมได้เลยกดติดตามไว้ด้วยนะ แนวทางดีๆของเสือตกถังนะคะของรัฐบาลก็ลงให้แล้วนะคะเลขพระอาทิตย์ก็ลงให้แล้วนะคะใครชื่นชอบแบบไหนนะคะอยากหาข้อมูลอะไรแล้วหาไม่เจอสามารถคอมเมนต์มาบอกพวกเราได้พวกเราก็จะทำหาไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมแน่นอนนะคะ วันนี้การคำนวณของเราก็จะมีอะไรบ้างคะ ฮานอยพิเศษลาวสตาร์ฮานอยฮานอย VP และขาดไม่ได้เลยคือมาเลเซียนะคะฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคอมเมนต์เยอะๆกันเนาะบางท่านบอกว่าหลายคลิปนะคะ หลายคอมเมนต์นะคะพูดนี้ผิดหลายคอมเมนต์นะคะก็บอกว่าน้องเอพูดเยอะไปพูดเยอะไปนะ อ่ะขอเนื้อได้ไหมน้ำไม่ต้องนะคะอย่างที่บอกแหละค่ะนะถ้าชื่นชอบก็ดูไม่ชื่นชอบไม่พอใจไม่ต้องดูค่ะไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าเราวางแนวทางทุกวันแนวทางของเราคือการพูดคุยกันนะคะแบ่งปันสิ่งดีๆให้แก่กันการพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะคะการถามสารทุกข์สุขดิบกันแต่ละคนเป็นไงนะคะว่าวันนี้เป็นไงบ้างทำอะไรมาบ้างถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรนะผ่านได้เลยนะคะ หลายๆท่านเขารอคอยกันอยู่หลายๆชอบหลายๆท่านบอกว่าน้องเอ๋ไม่ต้องสนใจนะคะคำพูดคนเนาะอ่ะไม่ได้สนใจนะคะเพราะว่าเขาก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังเสียสละมารับชมเนาะ เป็นแนวทางให้พวกคุณได้นะคะก็เสียสละขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชมด้วยนะคะวันนี้นะคะเรามีแนวทางดีๆมาให้ท่านผู้ชม อย่าลืมเตรียมสมุดปากกามาจดนะคะแล้วก็ อย่าฟังสะเพลิน <laughs> สีลิปเป็นไงวันนี้สีสวยสีแดงสีแดงแรงฤทธิ์นะคะถ้าเราไม่ได้รับชมนะคะช่องนี้เราไม่เจอหน้าน้องเอ๋นะไม่เจอคุณบูมปากแดงนะคะคือไม่ใช่ช่องเรานะคะ เจอกันที่ไหนสามารถพูดคุยทักทายได้นะคะ FC ทุกๆท่านไม่รู้จะจำกันได้หรือเปล่านะคะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยหลายๆท่านก็เจอกันก็ขอบคุณมากๆที่จำครึ่งหน้าเราได้ <laughs> ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเราใส่เสื้อคนบ้าหวยไปพี่ๆเขาก็เลยจำได้นะคะขอบคุณมากๆนะ วันนี้มีคำคมมาเสมอนะคะแบ่งปันเสมอก็คือว่าหญ้าถ้ามันอยู่ในกระถางต้นไม้ก็คือ ส่วนหนึ่งแต่ถ้ามันอยู่ในทุ่งกว้าง คืออะไรคะก็จะสวยงามนะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะคะอยู่แค่ว่าเราอยู่ในถูกที่และถูกทางนะคะเหมือนดอกไม้น่ะถ้าเอาไว้ในกระถางก็ สวยในแบบนึงใช่ไหมคะเขาก็จะมีจุดของเขาก็คือสวยในแบบนึงดอกกุหลาบเขาก็คือดอกกุหลาบอ่ะสวยในแบบนึงแต่ถ้าอยู่ในทุ่งกว้างเราก็อยากจะถ่ายรูปโอ้โหทำไมสวยจังเลยของกว้างใหญ่นะสิ่งบางอย่างนะคะที่เขาอยู่กับที่แล้วเราไม่สมควรที่จะไปเด็ดนะคะแล้วก็อยู่ในสิ่งที่ถูกที่ทำอะไรที่ถูกต้องเสมอแล้วก็ ทุกอย่างนะคะก็จะสำเร็จนะคะเพราะไม่ใช่แบบว่าวันนี้เราไปเด็ดดอกไม้แล้วอุ้ยดอกไม้ทุกดอกนี้สวยจังไปเด็ดมาแล้ว ผ่านไปยังไม่ถึง20นาทีเลยโอ้โหเหี่ยวแล้วเหม็นจังโยนทิ้งนะคะให้เขาอยู่ในที่ของเขาเราดูได้ชมได้ถ่ายรูปไว้ได้นะคะเนาะ ประมาณนี้คือคำคมก็พี่ๆก็ไปพิจารณาเองนะคะ <laughs> ต่อกันด้วยฮานอย เมื่อวานเอาลาวก่อนดีกว่าลาวสตาร์เมื่อวานเข้าหรือเปล่า วันที่3เตรียมจดไว้เลยนะจ๊ะ การคำนวณเรามีเยอะมีทั้งหมด5การคำนวณนะเดี๋ยวจะบอกว่าเยอะไปอีกนะจ๊ะ สำหรับลาวสตาร์เมื่อวานออก452ล่างออก50ซึ่งเข้าวิ่งรูท2มานะคะเจาะพลาดเจาะไม่ถึง52ต้องขออภัยสำหรับวันที่4กันต่อเลยนะคะซึ่งเป็นวันอาทิตย์นี้ นะคะแล้วก็จบคลิปนี้อย่าลืมไปรับชมนะคะลาวมาแล้วลงแล้วแน่นอน <laughs> นี่ สำหรับลาวสตาร์เด่น0รอง9เน้น01 07 03รอง98 92 91กัน09ต้องขออภัยนะคะเสียงรบกวนนิดหน่อยนะ94 907 792 894ต่อด้วย ฮานอยพิเศษ ดูซิเมื่อวานจะเข้าหรือเปล่าสำหรับพิเศษเมื่อวาน ข้อมูลหายไปไหนเนาะ รอสักครู่นะคะพิเศษเมื่อวันที่3ออก557ล่างออก13นะคะเข้าวิ่งรู7มานะเจาะไม่ถึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย ใช่ไหมท่านผู้ชมรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงข้อมูลอาจจะคลาดเคลื่อนอ๋อผิดแป๊บนึงอ่ะสำหรับวันที่3ฮานอยพิเศษออก626ล่าง19เดี๋ยวพี่บอกว่าจะ พูดผิดอีกนะคะเพราะว่าข้อมูลเราลืมลบของเมื่อวาน <laughs> ลืมลบ <laughs> อ่ะมาต่อกันด้วยวันที่4กันเลยค่ะฮานอยพิเศษเด่น3รอง4ขำๆหน้าอย่าคิดมากอย่าซีเรียสนะคะมีผิดมีถูกเป็นธรรมดานะคะพูดผิดบ้างอะไรบ้างต้องขออภัยอันเน้น32 34 36 ลอง 45 49 47 กัน 37 46 734 8 3 846 946 ต่อกันด้วยมาเล เมื่อวานเข้าหรือเปล่ามาเลที่ท่านผู้ชมรอคอยนะคะสำหรับวันที่3มาเลออก8 5 6ล่างออก29นะคะเข้าวิ่งรูทนะคะ9มาเจาะ พลาดขออภัยต่อด้วยวันที่4วันนี้เลยขอให้ปังๆเฮงๆนะคะทุกคนเนาะมาเลเด่น7ลอง8เน้น72 75 79ลอง89 82 83กัน76 87 173 978 579ยาวไปยาวไปนะสำหรับฮานอยต่อเลยเนาะเมื่อวานออกอะไรคะฮานอย797ล่าออก96ซึ่งเข้าวิ่งรูท9มาเจาะ96ค่ะโอ้โหยินดีด้วยปรบมือสิคะรออะไร เข้าก็ต้องปรบมือนะคะนะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เราถึงเลขเข้าเลขหลุดก็ยังมาคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจเรานะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆอย่าลืมคอมเมนต์กันนะ <laughs> สำหรับกันวันที่4กันต่อเลยจ้าฮานอยเด่น5ลอง6เน้น54 56 57ลอง67 68 64กัน50 61 956 857 650มีอะไรยังไม่ได้พูดไหมคะตอนนี้ พี่บอกว่าอย่าลืมนะน้องเอ๋อย่าลืมนะ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ VIP นะคะ วันนี้เป็นไงกันบ้างทุกคน ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างหรือกำลังเดินทางช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวเองด้วยนะขับรถขับเรือขับลา <laughs> นะเราระมัดระวังบางคนอาจจะไม่ระมัดระวังก็ได้นะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยบางคนก็ใจร้อนนะคะบางคนก็ใจเย็นนะคะแต่อยากให้ทุกท่านใจเย็นกันไว้ก่อนนะคะเหมือนน้ำแข็งนะคะเย็นไว้นะความโกรธก็ค่อยละลายไปนะคะ <laughs> อยู่เป็นคนไทยด้วยกันนะคะต้องมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันเนาะอ่ะต่อกันด้วยฮานอย VP เมื่อวานนะคะออก032ล่างออก80ซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะ8มานะคะ เจาะพลาดขออภัยนะใส่รูทใส่วิ่งยินดีด้วยค่ะปรบมือค่ะ รูทวิ่งไว้ก่อนเอสอนไว้นะคะนะอย่างน้อยก็ยังได้คืนมานะคะ สำหรับวันที่4กันต่อนะคะฮานอย VIP เด่น1ลอง2เน้น19 10 13ลอง21 28 27กัน18 29 519 527 912จบไปแล้วนะคะกับแนวทางดีๆก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะรับชมอย่างมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้คนคิดดีทำดีนะคะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะเนาะขอให้คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจหวังขอให้เฮงๆขอให้ปังๆขอให้เดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ